ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สองหมื่น บาทกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดี ให้อัตราดอกเบี้ยสูงถึง หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจากธนาคารธอสนะครับ อัตราดอกเบี้ยนะครับ ไม่ธรรมดาเลยทีเดียว เพราะนั้นใครสนใจสามารถที่จะมาดูกันได้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ออกแคมเปญเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี เงินฝากออมทรัพย์ดอกเบี้ยสูงนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตัวแคมเปญนี้นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่นะครับวันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงินหรือสิ้นสุดระยะเวลาโครงการนะครับ โดยรายละเอียดนั้นนะครับ มีดังนี้ บัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีนะครับ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท อัตราดอกเบี้ยต่อปี กรณีวงเงินคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยจะเท่ากับ หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีทั้งจำนวน กรณีวงเงินคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจมีการเปลี่ยนแปลงได้ตามประกาศของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากธนาคารนะครับ หลักเกณฑ์และเงื่อนไขรับเปิดบัญชีใหม่เฉพาะบุคคลธรรมดา ยกเว้นคณะบุคคล ห้างหุ้นส่วนนะครับ หรือยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้าง ลูกจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ เปิดบัญชีเงินฝากหนึ่งรายต่อหนึ่งบัญชีเท่านั้น ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม จ่ายดอกเบี้ยงวดบัญชีนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน และ ยี่สิบเก้า ธันวาคม ของทุกปีนะครับ เปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น รับเปิด นะครับ บัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการลงทะเบียน เพื่อเปิดบัญชีนะครับ เงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีกัน อ่ะ ลิงก์นี้นะครับ สนใจฝากเงินกับธกสดอกเบี้ยสูงรับเต็มๆไม่เสียภาษีก็สามารถที่จะกรอกข้อมูลนะครับมาได้เลยนะ ชื่อนามสกุลอีเมลเบอร์โทรศัพท์จังหวัดนะครับ และเลือกสาขาที่จะสะดวกนะครับ ให้ติดต่อเข้าไปนะครับ ก็กรอกจังหวัดมาเลย เช่นกรุงเทพใช่ไหมนะครับ เลือกสาขามานะครับ เลือกช่วงเวลานะครับ แล้วก็ติ๊กธนาคารอาคารสงเคราะห์ตระหนักถึงความสัมพันธ์นะครับ ฉบับนี้เพื่อขออนุญาตยินยอมให้เก็บรวบรวมนะครับ ใช้และหรือเปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคลของท่านนะครับ ท่านจะยินยอมหรือไม่นะปุ๊บ แล้วก็ส่งข้อมูลเลยนะครับ เพื่อเขาจะได้รับข้อมูลว่าเราสนใจนะครับ ดอกเบี้ยเงินฝากกับ ทางธอส นั้น ธอสนะครับ แล้วก็เขาจะได้ ติดต่อกลับมานะครับ ให้ข้อมูลหรืออะไร หรือไปสอบถามที่สาขาเลยก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องมารอตรงนี้นะ คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้นนะครับ สองหมื่น บาท ดอกเบี้ย หนึ่งจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ดอกเบี้ยที่ได้รับ สามร้อยเจ็ดสิบ บาท รับไปเลย สรุปนะครับ เงินต้น สองหมื่น บาท บวกดอกเบี้ย สามร้อยเจ็ดสิบ บาท เป็น สองหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบ บาท แต่ดอกเบี้ยไม่ต้องถูกหักภาษีในที่จ่าย รับไปเต็มๆ เน้นๆ ไม่ต้องแบ่งใครเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เดี๋ยวกลับมาพบกับแคมเปญเงินฝากเก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอสกันใหม่นะครับ ในคลิปหน้านะ ห้ามพลาดเด็ดขาดมีอัตราดอกเบี้ยดีๆนะครับ มาพูดคุยกัน เดี๋ยวเราผลัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับนะกันไป ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตาหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับ เมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ